สุดๆไปเลยโฮโฮโฮมาค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเพชรพิงไงแม่ค่ะ พี่ หนูพยายามอยู่ หนูชอบกินค่ะ หนูกินทุกอย่างที่ขวางหน้าเลย หนูกินทุกอย่างจริงๆ แต่ถ้าหนูไม่ชอบคือหนูไม่ชอบเวลาหนูไม่มีตังค์ซื้อของกินค่ะ บางครั้งก็ introvert ค่ะ ไม่อยากยุ่งกับใครเลย ได้เล่นเกมหรืออะไรเงี้ย จะเป็นคน alert เป็นอีกบุคลิกหนึ่งไปเลยค่ะ มันทำให้หนูกล้าที่จะเอาตัวเองเข้าไปในเกมค่ะ แล้วก็ทำให้หนูมีโลกอีกใบที่มันเป็นมากกว่าเกมค่ะ มันเป็นครอบครัวชอบเคลลี่ค่ะ หนูชอบประวัติของเขา เวลาหนูอ่านแล้วมันเหมือนเห็นตัวเอง พ่อแม่เขามีปัญหาบ้านแบบเลิกกันอะไรเงี้ย แล้วก็เขาก็ยังพาตัวเองแบบไปในทางที่ดีได้ ประสบความสำเร็จได้ หนูชอบสกา แต่หนูจำชื่อ skin ไม่ได้ค่ะ มันเท่ดีค่ะ แล้วหนูก็ชอบยิงมันด้วย หนูว่ามันเล่นง่ายสุดๆแล้วสำหรับผู้หญิง กินเยอะจุง รัก Free Fire ค่ะ ก็อยากจะให้ทุกคนมาโหวตหนูนะค่ะมันอาจจะดูตลกไปบ้างสักหน่อยนึง หนูอยากเชิญชวนให้ทุกคนมีความเป็นตัวเองและโชว์ proud ในความเป็นตัวเองให้ได้ค่ะ